ครับคลิปนี้ผมจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนการอัปเกรดให้กับสมาชิกทั่วไปให้เป็น VIP นะครับ เมื่อเราซื้อพินมาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องล็อกอินเข้าสู่รหัส สมาชิกของคนที่ต้องการอัปเกรดนะครับ ใส่หมายเลขสมาชิกแล้วก็รหัสผ่านของเขาแล้วกดเข้าสู่ระบบครับ เมื่อเราเข้ามาที่นี่นะครับ ให้เราไปเลือกเมนูด้านซ้ายบนนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลของสมาชิกที่ต้องการอัปเกรด เราเลื่อนไปเลือก อัปเกรดสมาชิก VIP ครับ จากนั้นเราก็เอา นำรหัสสมาชิกนำรหัส พินที่เราซื้อมานะครับ มาวางลงไปหรือพิมพ์ลงไปนะครับ ซึ่งเป็นหมายเลข 12 ตัวนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วให้เรากดยืนยันนะครับ กดยืนยัน กดยืนยันเสร็จแล้วก็อ่านข้อมูลเงื่อนไขที่ PO มีไว้ให้เรานะครับ ว่าเรามีเงื่อนไขอะไรบ้างในการเข้าร่วมธุรกิจ แล้วกดฉันอ่านและยอมรับเงื่อนไข นะครับ แล้วกดต่อไปนะครับ จากนั้นเราก็ใส่รหัสผู้แนะนำนะครับ ผู้แนะนำรหัสเท่าไหร่ใส่ลงไป เมื่อเราใส่รหัสผู้แนะนำเสร็จแล้วให้เราเลื่อนตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นรายการขึ้นมาให้เราเลือกว่าซ้ายหรือขวานะครับ เราก็ติ๊กเลือกนะครับ จากนั้นกดยืนยันครับ ระบบก็จะขึ้นมาให้เราดูว่า ตรงที่เราเลือกถูกต้องไหมนะครับ ถ้าถูกต้องก็เลื่อนลงไปข้างล่างแล้วกดยืนยันครับ จากนั้นก็จะเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าผู้แนะนำชื่อนี้รหัส upline รหัสนี้นะครับ ถ้ายืนยันถูกต้องเราก็กดยืนยันครับ จากนั้น รายการก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ให้เราใส่วันเดือนปีเกิดของผู้สมัครอีกครั้งหนึ่งครับ เกิดวันที่เท่าไหร่เลื่อนลงมานะครับ เดือนอะไรนะครับ เดือนคริสต์ศักราชเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราเลือกวันเดือนปีเกิดถูกต้องแล้วก็กดทำเสร็จครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ เราจะเลือกให้ สินค้าที่เราสั่งซื้อเนี่ยที่เราสมัครเนี่ยจะให้ไปรับเองที่บริษัทหรือเราจะให้บริษัทจัดส่ง เราก็ติ๊กเลือกเอานะครับ แล้วกดยืนยันครับ ระบบก็จะขึ้นมาทบทวนข้อมูลที่อยู่ของ การจัดส่งสินค้าว่าตามนี้ถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องก็กดต่อไปนะครับ จากนั้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือการขอรหัส OTP นะครับ เมื่อเรากดรหัสนี้กดปุ่มสีส้มเนี่ยระบบมันจะส่งรหัส OTP ไปยังเบอร์โทรศัพท์ของผู้ที่อัปเกรดนะครับ เราก็ขอรับรหัส OTP จากผู้ที่ เราอัปเกรดให้แล้วเอามาลงในช่องนี้นะครับ ผมจะกดปุ่มนี้นะครับ ขอรหัส OTP เมื่อเราใส่รหัสแล้วกดยืนยันแล้วนะครับ ระบบก็จะมาที่หน้านี้นะครับ แจ้งว่าลงทะเบียน VIP เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็กดปิดก็เป็นอันว่าการอัปเกรด สมาชิกเป็น VIP ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ชื่อของผู้ที่อัปเกรดก็จะเข้ามาอยู่ในผังองค์กรของคุณนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Matter of physical proximity.